อิงฟ้าเจอค่ายเพลงเก่าฟ้องร้องค่าเสียหาย 1,200 ล้านบาท เจ้าตัวเผยมีแอบร้องไห้ เตรียมเข้าพบจิตแพทย์
ก่อนหน้านี้ทางเพจ Facebook ของคุณณวัฒน์เจ้าของเวที MissGrand ได้โพสต์ข้อความว่าหมายศาลจากยายมาแล้ว อลังการสมการรอคอย ซึ่งเป็นปัญหาจากต้นสังกัดเดิม ออกมาฟ้องและเรียกร้องว่าอิงฟ้าวราหะผิดสัญญา ขณะที่เต๋าทีวีพูค่ะก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลว่าค่ายเพลงดังยื่นฟ้องนางงามนักร้องชื่อดัง อิงฟ้า คิดค่าเสียหายพันล้าน พร้อมบอกด้วยว่างานนี้จบที่ศาล ด้านอิงฟ้าวราหะได้เผยถึงเรื่องนี้ว่าเบื้องต้นก็ได้ทราบแล้วว่ามีการส่งเอกสารมา และได้อ่านครบถ้วนแล้ว ตรงนี้มีทีมทนายของกองช่วย ส่วนตัวก็เตรียมตัวตั้งรับ และมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของเรา ไม่ตกใจที่ค่ายเดิมเรียกร้องค่าเสียหาย 1,200 ล้านบาท เพราะว่าก่อนหน้านี้ศิลปินในค่ายคนอื่นๆ ก็โดนประมาณนี้ แต่ก็แอบตกใจกังวลนิดนึง เพราะในชีวิตไม่เคยมีหมายศาลมาก่อน แต่ก็มีการเตรียมใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องเจอ ทางต้นค่ายสังกัดเดิมไม่มีการติดต่อมาหลังไมค์ตามที่สังกัดเดิมฟ้องมานั้น ก็มีข้อความที่เป็นจริง และไม่เป็นจริง ก็ต้องดูกันว่าเกินจริงมากแค่ไหน ตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการในชั้นศาล แต่ก็น่าจะมีการไกล่เกลี่ยกัน และก็ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกวด MissGrand International แล้วความกังวลจากเรื่องนี้จะกระทบกับการประกวดการเตรียมตัวไหม ด้านอิงฟ้าก็บอกว่าปัญหาต่างๆ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว มันทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น เชื่อว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด แต่ก็มีบั่นทอนจิตใจนิดนึง แต่หลักๆ เตรียมตัวไว้แล้ว แต่เกรงใจบอส เกรงใจพี่ๆทุกคนที่ต้องมารับเรื่อง และคนที่ต้องดูแลเรามากกว่า เรียกว่าอิงฟ้ายิ่งดังยิ่งสว่าง กระดิกตัวทำอะไรก็เป็นข่าวไปหมด บางครั้งก็เจอปัญหาให้เข้ามาบั่นทอน กระทบจิตใจ จนทำให้เผลอร้องไห้เสียใจบ้าง ผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ตั้งใจทำตามความฝัน ทำงานมอบความสุขรอยยิ้มให้กับแฟนๆ แต่เบื้องหลังทุกข์ใจแค่ไหนไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวของอิงฟ้า แต่แฟนคลับสบายใจได้ เพราะอิงฟ้าบอกว่าเร็วๆนี้ น่าจะสิ้นเดือนสิงหาคม อิงฟ้าจะไปพบจิตแพทย์เพื่อเยียวยาจิตใจ แถมอิงฟ้ายังบอกอีกว่าขอบคุณแฟนๆทุกคนได้อ่านข้อความของแฟนคลับทางด้อมของตัวเองและนอกด้อมก็พร้อมเป็นเกราะป้องกัน รู้สึกว่าไม่ได้สู้อยู่คนเดียว และล่าสุดทางด้านคุณณวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีค่ายเพลงฟ้องร้องอิงฟ้าด้วยว่า 1,000 ล้านข่าวผิดที่ถูกคือ 1,200 ล้าน และได้อ่านสัญญาของอิงฟ้าวราหะแล้วทุกตัว สนุกดีครับ คุณตำรวจนครสวรรค์ ซึ่งทางด้านอิงฟ้าก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่า วันที่ปล่อยให้อยู่ห้องเช่าเท่ารูหนู วันที่ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกิน เขาไปอยู่ไหน ไม่เคยมีการติดต่อ แต่วันนี้ติดต่อมาพร้อมกับ 1,200 ล้านบาท ยังคงเชื่อเสมอว่ากฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอ
เป็นกำลังใจให้กับอิงฟ้าค่ะ ขอให้เรื่องราวทุกอย่างจบลงด้วยดีค่ะ